ยางที่เกาะถนนที่สุดในตอนนี้ GITI Sport เอส ทู ครับ
Okay, let's go.
GITI Sport เอส ทู ตัวนี้เป็น สอง สอง ห้า สี่ ห้า แปด นะครับ ได้ Traction Double A และ Temperature A เลยครับ เป็นไง รอฟังแป๊บหนึ่งสวัสดีครับ ผมเจอรอบจัดครับ วันนี้เรามาอยู่กับยางแบรนด์สัญชาติสิงคโปร์ครับ ตัวนี้เป็นยาง จี ที นะครับ รุ่น Sport เอส ทู นะครับ ตัวนี้ผมเลือกเป็น สอง สอง ห้า สี่ ห้า แปด ใส่กับรถตัวเองเลยนะครับสำหรับยาง จี ที ตัวนี้นะครับ เป็นยางจากสัญชาติสิงคโปร์นะครับ ผลิตร่วมกับแบรนด์ Sparco นะครับ ซึ่งเป็นแบรนด์อุปกรณ์รถแข่งมอเตอร์สปอร์ตครับระดับโลกเลยครับ มาดูกันตรงนี้ครับทำไมผมถึงเลือกและมั่นใจใช้ยาง จี ที นะครับ นี่นะครับตัว tread wear ของเขานะครับอยู่ที่ สามร้อยยี่สิบ นะครับ และ traction นะครับได้ Double A เลยทีเดียวนะครับ traction นี่คือการเกาะถนนนะครับ แล้วก็ตัว Temperature นะครับตัวนี้ได้ระดับ A เลยนะครับ ซึ่งหมายถึงว่าการระบายความร้อนหรืออุณหภูมิยางเนี่ยสามารถทำได้ดีนะครับทำให้ยางยังคง grip หรือเกาะถนนได้แม้อุณหภูมิยางสูงขึ้นนะครับ ในตัว traction นะครับที่ได้ Double A เนี่ยคือการเกาะถนนเนี่ยดีเยี่ยมเลยครับ ยางชั้นนำบางแบรนด์ยังได้แค่ traction B เท่านั้นเองครับ ซึ่งหมายความว่าเจ้าตัว Sport เอส ทู ตัวนี้บอกเลยว่าเกาะถนนมากๆนะครับ และเพื่อความมั่นใจสำหรับทุกท่านนะครับ เดี๋ยวเจิดจะไป test สไตล์เจิดให้ดูนะครับ เราก็รู้กันอยู่แล้วว่าผมเนี่ยหนักพอสมควรนะครับ ก็เดี๋ยวไป test กันดูครับเพื่อความมั่นใจของทุกท่านครับผม